สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการสร้างโรงเรือนขนาดเล็กในพื้นที่ข้างบ้านกันนะครับ เหมาะสำหรับปลูกไม้ด่าง ปลูกบอนสี ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่เล็กๆนะฮะ อันนี้เป็นโรงเรือนแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เริ่มต้นด้วยการออกเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับ เป็นขนาดที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็ประมาณ 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ความสูงก็อยู่ที่2เมตร20นะครับ เราทำการเชื่อมเหล็กทาสีนะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะติดตั้งแผ่นโพลีคาร์บอเนตตามโครงต่างๆที่เรา ตั้งเสาแนวตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นชั้นวางต้นไม้วางสิ่งของต่างๆที่เราจะเพาะปลูกนะครับ ส่วนที่เห็นนี่เป็นรางด้านล่างด้านบนสำหรับระบบ EVAP ทำความเย็นให้กับต้นไม้นะครับ แผ่นใสนี่ก็แสงผ่านได้ดีนะครับ และเราก็มีการติดตั้งตัวระบบ EVAP ในโรงเรือนด้วย เพื่อที่จะสร้างความเย็นให้กับต้นไม้ ต้นไม้นี่เวลาหน้าร้อนมากๆเนี่ยมันจะเหี่ยวเฉานะครับ มันทนความร้อนไม่ไหวนะครับ แล้วเราเองก็สามารถเข้ามาใช้ชีวิตในโรงเรือนที่มีต้นไม้ หลากสีเป็นที่รักของเราได้อย่างสบายใจนะครับ แผ่นโพลีคาร์บอเนตนี่ก็เตรียมมาเพื่อที่จะติดตั้งด้านข้างด้วย อันนี้เป็นแผ่น EVAP นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ รางน้ำของตัวแผ่น EVAP นะครับ ก็ตัดให้ได้ขนาดของทาง โรงเรือนทางด้านกว้างนะครับ เห็นโรงเรือนเล็กๆนี่ทำกันเกือบ10 คนนะครับ อันนี้เราก็มีการจัดเรียงแผ่นนะครับ เราจะทำให้แผ่นนั้นน่ะมันสามารถ ชุ่มน้ำแล้วก็ ไม่มีการหยด ไหลเจิ่งนองเหมือนกับโรงเรือนทั่วๆไปนะครับ เพราะนี่มันเป็นบ้านนะครับ เราต้องทำให้น้ำเนี่ยอยู่ในรางนะครับ เพราะฉะนั้นรางน้ำ EVAP นี่ต้องใหญ่พอสมควร แผ่นนี้ก็ต้องจัดเรียงนะครับ ไม่ให้น้ำมันหยดให้มันเปียกรถทุกแผ่นนะฮะ อันนี้เริ่มแล้วนะครับ เราเริ่มเทสระบบแล้วนะครับ แผ่นมันก็จะมีคุณสมบัติที่มันเปียกๆแห้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปียกเต็มแผ่นนะครับ มีการปรับแรงดันของน้ำนะครับ มากน้อยนะฮะ แผ่นเนี่ย เขาจะมีการยืดหดตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยเวลาเราติดตั้งเนี่ยมันอาจจะมีการยืดหดตัวที่ไม่เท่ากัน ต้องระมัดระวังในเรื่องของการยืดหดเขาด้วย ต่อไปก็เป็นการเดินระบบไฟครับนะฮะเราจะเดินระบบไฟในโรงเรือนเพื่อส่องสว่าง นะครับ เพื่อควบคุมอุณหภูมิและความชื้น นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งระบบเมนนวลและออโต้นะครับ อันนี้ก็เดินไฟไปตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราต้องการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินไฟสำหรับพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศในที่นี้เราใช้ถึง 6 ตัวนะครับเป็นพัดลมระบายอากาศที่ สามารถใช้กับโรงเรือนเล็กๆเสียงมันไม่ดังรบกวนเพื่อนบ้านมากนักนะครับ ในการติดตั้งก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยเนื่องจากว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เวลาติดตั้งต้องเมื่อเปิดใช้งานแล้วอย่าให้มีเสียงนะครับต้องมีการ จัดวางให้เป็นแนวในระดับนะครับ พัดลมนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าพัดลมส่วนใหญ่แล้วเสียงมันจะดังนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เก็บงานด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่เห็นใสๆนี่มองทะลุเข้าไปนี่ก็เพื่อให้แสงมันผ่านได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลอกสติกเกอร์ออกแผ่นนี้แบบก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่ค่อนข้างจะแพงนะครับแพงสุดในบรรดา <laughs> แพงกว่าแผ่นอะคริลิกอีกนะครับ แต่ว่ามันสวยงามนะครับเหมาะสำหรับบ้านเราบ้านพักอาศัยเผื่อจะรีวิวสินค้าหรือจะชวนเพื่อนเข้ามาในโรงเรือนนะครับก็จะทำให้เราสามารถโชว์แขกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับ แผ่นโพลีนี้ต้องยิงสกรูเยอะนะครับไม่งั้นมันจะกระพือนะครับมันจะเสียงดังนะครับเพราะนั้นเราต้อง ใช้น็อตยิงสกรูทีหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นกันครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ นะครับเปิดระบบไปสักพักนี่ทำความเย็นได้ที่27 องศานะครับ ที่แผ่นที่เห็นกองเบลเลอร์นั่นนะครับก็ทิ้งไปครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เอามาติด ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพัดลม6ตัว นะครับ มีพัดลม เป่ากระจายอากาศด้วยนะครับต่อไปก็เอาต้นไม้มาวางจะปลูกกัญชาก็ได้ บอนสีไม้ด่างต่างๆได้หมดเลยนะครับ ก็ป้องกันแมลงแล้วก็สามารถทำความเย็นทำให้พืชนั้นโตดีนะครับ การ ที่อยู่ในห้องเย็นเนี่ยพืชจะชอบนะครับมีความชื้นด้วยมีแสงแดดจัดด้วยใบก็จะสด นะครับแล้วก็ต้นไม้จะโตเร็วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหี่ยวเฉานะครับจะไม่เหมือนเราปลูกอยู่ข้างนอกนะครับเวลาเจออากาศร้อนๆนี่มันจะช็อกหรือหมดสติไปเลยนะครับ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับบ้านใครที่ต้องการโรงเรือนลักษณะแบบนี้นะครับค่อนข้างจะโมเดิร์นหน่อยสวยงามหน่อยก็สามารถสอบถามมาเข้ามาได้นะครับว่ามันติดตั้งอย่างไรระบบ EVAP เป็นอย่างไรทำยังไงจะให้มันเย็นนะครับก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับผมก็ยินดีที่จะส่งข้อมูลรูปถ่ายหรือ สิ่งที่ท่านสอบถามมากลับไปให้นะครับโดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
In my ear, baby, please don't stop. Do you think of me? When your little black dress falls to the floor and you got me begging for a little bit more. Baby, please don't stop. Do you think of me? Baby, do you think of me?
Do you think of me? Do you think of me? When you're looking in the mirror, brushing your hair, and it falls just right, as soft as moonlight.